น้องๆอยู่พร้อมหน้ากัน พ่อแม่นกคอยดูแลดีๆค่ะ
จ๊ะเอ๋ <laughs> น้องลักกี้กับน้องวินนี่ อยู่ตรงนี้กันนี่เอง เดี๋ยวนี้เขาบินเก่งมากๆค่ะ เมื่อกี้บินเกาะอยู่ข้างบนยอดไม้เลยนะคะ ปกติเขาจะเกาะอยู่แบบว่าล่างๆด้านล่างหน่อยนะคะ แต่เดี๋ยวนี้โตขึ้นนะคะ ก็เลยเกาะอยู่บนยอดไม้เหมือนนกใหญ่ทั่วไปแล้วนะคะ นี่โตขึ้นแล้วนะจ๊ะ แล้วก็เมื่อกี้มีนกตัวสีดำๆที่มีหงอนตัวใหญ่ๆค่ะ มาหลายตัวมากๆเลยนะคะ โรสก็เห็นเขาบินแล้วก็หายไปไหนไม่รู้กัน ก็เลยมาตามหาดูนะคะ มาอยู่ตรงนี้กันนี่เอง โอ้ย หนุ่มน้อยโตขึ้นแล้ว น่าเอ็นดูมากๆเลย โอ้โห ทรงผมแบบว่าอย่างเท่เลยนะจ๊ะ <chuckles> อืม อยู่คู่กันตลอดเลย น่ารักมากๆเลยค่ะ โตไวมากๆเลย พ่อแม่ดูแลดีมากๆ หาอาหารมาป้อนแบบว่าตลอดเลยนะคะ ลูกก็เลยโตไวมากๆเลยค่ะ แหม โอ้โห โอ้โห <chuckles> น่ารักมากๆเลย ถ้าอยู่แบบนี้โรสก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นน้องลักกี้ตัวไหนเป็นน้องวินนี่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาตัวโตพอๆกันเลยค่ะ หัวจุกยาวหางยาวนะคะ ต้องดูบริเวณสีขาวที่หางค่ะ ถึงจะรู้ว่าตัวไหนเป็นน้องลักกี้ตัวไหนเป็นน้องวินนี่นะคะ น้องวินนี่จะหางมีสีขาวเยอะกว่าค่ะ ตอนนี้มีพี่ๆหลายท่านนะคะ บอกว่าน้องลักกี้เป็นตัวผู้นะคะ ก็รอลุ้นอยู่นะคะว่าน้องวินนี่ น้องน้อยของเราจะเป็นตัวผู้หรือว่าตัวเมียนะคะ <chuckles> น่า โรสคิดว่าตัวแรกนะคะ น่าจะเป็นน้องวินนี่ แล้วก็ตัวถัดไปเป็นน้องลักกี้นะคะ โอ้ย พ่อแม่ก็ดูแลดีดี ดีใจด้วยมากๆเลยที่เขาอยู่รอดปลอดภัยนะคะ <chuckles> เห็นเขาตั้งแต่เป็นไข่ จนแบบว่าออกฟักออกมาจากไข่ แล้วก็โอ้โห โดนนกใหญ่มาคอยเขย่ากรงนะคะ ตลอดเลยทุกวันมีลุ้นทุกวันเลยค่ะ แล้วก็ออกมาจากกรงก็โอ้โห ลุ้นไปใหญ่อีกนะคะ มีภัยอันตรายที่ต้องคอยระวังให้เขาหลายอย่างเลย แต่ว่าเขาก็ไปหลบอยู่มุมหลังบ้านนะคะ เราก็ไม่เห็น ช่วยได้เท่าที่ช่วยได้นะคะ ก็คือลุ้นทุกวันเลยค่ะ ตอนนี้เขาโตขึ้นเยอะเลย แข็งแรงมากๆ เห็นแบบนี้แล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ อืม พ่อแม่เขาก็คอยดูแล บินไปไหนล่ะ นู่นบินไปนู่น พ่อแม่นก ไม่รู้ตัวไหนตัวพ่อตัวแม่นะคะ นี่ก็คอยดูแลลูก ถ้าคอยดูแลแบบนี้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวพ่อค่ะ เพราะว่าพ่อจะคอยชอบช่วยจิกช่วยอะไรให้นะคะ พ่อดูแลดีทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะ เขาจะคอยช่วยจิกช่วยอะไรให้ แล้วก็ที่บินไปเมื่อกี้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวแม่ค่ะ <laughs> เขาก็ช่วยกันดูแล ต้องดูลายที่หางอีกทีหนึ่ง อ้าว นกน้อย นกปลอดสวน น้องมาใกล้เขาแบบนี้น้องก็เป็นมิตรเป็นมิตรกับเขาหน่อยนะจ๊ะ อย่ารบกวนอย่าไล่เขานะ อยู่ด้วยกันดีๆเป็นมิตรกันนะ ดูหน่อยสิว่าจะทำยังไง นกปลอดสวน แต่ถ้าน่าไล่เขาอะ เนี่ยดูสิ ต่างคนต่างอยู่สิจ๊ะ น้องจะมาไล่เขาทำไมเล่า เขาอยู่ของเขาดีๆก็มาไล่เขาน่ะ เออ นกพวกนี้เนี่ย เป็นเพื่อนกันดิ นกปลอดสวน พ่อแม่ก็มาคอยดูลูก อ๋อ น้องมาอยู่ด้วยกันตรงนี้แล้วค่ะ <laughs> โดนกวนตลอดเลยเนาะ นู่นแล้วก็พ่อนก ไปร้องอยู่ข้างบนนู่น <laughs> ไปสู้กันอยู่ข้างบนนู่นอีก น้องก็ต่างคนต่างอยู่สิจ้า น้องจะไปยุ่งไปกวนกันทำไม ออกมา มาหากินมาอยู่ของเราไม่ต้องไปยุ่งกับตัวอื่น นะ โอ้ สารพัดนกเลย ตัวสีดำหางยาวอีกหลายตัวเลยค่ะ นกกิ้งโครงเอ่ยแล้วนกอะไรไม่รู้อีก หลายสายพันธุ์เลยค่ะ แย่งที่กัน แล้วน้อง แล้วน้องรับเบอร์ของเราก็ไปร้องอยู่นู่นอีกนะ ลงมาจ้า ไปยุ่งกับเขา <laughs> มาอยู่ของเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขา <laughs> นะบินว่อนเลยค่ะ แย่งที่แย่งอาหารกัน <laughs> กลับมา <laughs> มาดูลูกตัวเองนี่ หลายสายพันธุ์เลยค่ะ มีแก้วมังกรอยู่บนต้นไม้นะคะ
ค่ะเดี๋ยวคราวหน้าโรสจะมาพาพี่ๆเพื่อนๆมารับชมความน่ารักน่าเอ็นดูของพวกน้องๆกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและติดตามรับชมค่ะ ขอให้โชคดีและมีความสุข มีชีวิตที่ดีงามและยอดเยี่ยมมั่งคั่งอย่างไร้ขีดจำกัดในทุกๆด้านของชีวิตเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับช่อง Rose Aesthete ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย